สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ เมื่อวานใครโชคดีบ้างเนาะครับ ก็ยินดีกับเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ถูกรางวัลกันนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ไม่ว่าถูกมากถูกน้อยก็ขอให้ถูกนะครับ ตัวเลขนะครับ ก็ที่ผ่านมาผมก็ขอโทษขออภัยนะครับ ที่ได้สรุป2ตัวล่างโค้งสุดท้ายให้นะครับ ก็พอดีเอา เด่นก็มี3กับ5พอดีก็มาเข้าอยู่ที่เลข3นะครับ เด่น ผมก็มาตัดภายใน 24 คู่ชุดนะครับ ก็จะเหลือแค่ 8 ชุดนะครับ ผมก็มาเคาะเด่นเน้นให้นะครับ ก็จะมี 38 30 แล้วก็ 58 และ 50 ชุดรองก็มี 39 31 แล้วก็ 59 51 นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็พอดีก็ จะมีชุดนี้นะครับ ใกล้เคียงนะครับ 38 นะครับ 37 38 นะครับ ที่ผ่านมาออก อะไรนะครับ 37 ใช่ไหมครับ 2 ตัวล่างนะครับ ก็พอดีเลข 7 ไม่มีนะครับ เลข 7 ไม่มีนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่สรุป 2 ตัวล่างโค้งสุดท้ายก็ มาจากสูตรนี้นะครับ 24 คู่ชุดนี้นะครับ ก็ 3 กับ 5 นะครับ เป็นตัวเด่นนะครับ มาตัดภายนี้ก็ได้แค่ 8 ชุดนะครับ ผมก็มาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ ก็ตามกันต่อครับงวดนี้ครับ พอดีก็จะมาเข้าอยู่ชุดนี้นะครับ 37 ใช่ไหมครับ ที่ผ่านมา ก็จะมาเข้า 2 ตัวนี้นะครับ พอดี สูตรหลักหน่วยนี้ก็หลุดนะครับ <coughs> ก็จะมาเข้า 6 ตัวนี้นะครับ 4 ตัวนี้ก็ไม่มานะครับ ก็ถือว่าหลุดนะครับ 3 ก็มีแค่ 4 ชุด 5 ก็มีแค่ 4 ชุดนะครับ นี้ผมก็ทำให้เหมือนเดิมครับ สูตร 24 คู่ชุดนี้นะครับ ก็ที่ผ่านมาก็สรุปโค้งสุดท้ายก็ได้แค่นี้นะครับ ได้แค่นี้นะครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับ ก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับ ก็ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ตัวเลขก็ไม่เข้านะครับ ก็มาแค่เลข 3 นะครับ เด่น 3 กับ 5 นะครับ ก็ มาแต่เลข 3 นะครับ ก็มา เน้นให้ก็มี 38 30 แล้วก็ 58 แล้วก็ 50 นะครับ ก็ขอโทษขออภัยกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มาลุ้นตามกันต่อนะครับว่างวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ ผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ก็ ใช้เหมือนเดิมครับ ตำแหน่งก็ ใช้เหมือนเดิมนะครับ นะครับ ผมเอาตัวนั้นไปไว้ไหน เดี๋ยวนะครับ นี่หรือเปล่า ก็สูตรก็อยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะ ก็พอดีงวดนี้ก็มา2ตัวมาสูตรนี้นะครับ37นะครับสูตรนี้ก็หลุดไปนะครับหลัก10นี้นะครับ ก็มาตามลุ้นกันต่อนะครับว่างวดนี้จะได้ตัวไหนกัน นะครับ ว่างวดนี้จะได้ตัวไหนกัน ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับสูตร24คู่ชุดล่างนะครับงวดวันที่1ตุลา67นี้นะครับ ลองมาดูครับว่าผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ ท่านผู้ชม สูตรนี้ผมจะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับจะใช้หลักร้อยนะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1ก็คือ2 3แล้วก็0นะครับ ก็ใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับมาคิดคำนวณให้นะครับ ทั้งหลัก10และหลักหน่วยนะครับ บวก5ทุกครั้งนะครับวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ แล้วก็หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1ก็บวกกัน3ครั้งนะครับ เรามาดูครับว่างวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ ก็ลองมาดูครับวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับสูตรนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะได้ตัวเลข10ตัวนะครับหลัก หน่วยก็ได้4ตัว หลัก10ก็ได้6ตัวนะครับพอดีงวดนี้หลักหน่วยหลุดนะครับ ก็ลองมาลุ้นดูครับว่างวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ2บวกกัน3ครั้งนะครับก็ได้6นะครับ6บวก5ก็จะได้11นะครับ11ก็จะใช้ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับก็คือเลข1นะครับ มาวางไว้เป็นหลักหน่วยนะครับก็ได้1เพิ่มทีละแต้มนะครับ1แล้วก็2แล้วก็3แล้วก็4นะครับ หลักหน่วยเราก็ได้แล้วนะครับ4ตัวนะครับ แล้วก็ หลัก10นะครับ นี่คือหลัก10นะครับ หลัก 10 ก็นับต่อเพิ่มจากเลข 4 นี่เลยนะครับ ก็คือได้เลข 5 นะครับ 5 แล้วก็ 6 7 8 9 แล้วก็ 0 นะครับ ก็จะได้ 6 ตัวนะครับ หลัก 10 นะครับ ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ เพื่อจะมา ประกบคู่ นะครับ ประกบคู่ก็จะได้ 24 คู่ชุดนะครับ ผมก็จะวาง หลักหน่วยไว้ให้ก่อนนะครับ 1 2 ก็ 3 แล้วก็ 4 นะครับ แล้วก็หลัก 10 หลัก 10 ก็จะมี 5 นะครับ 6 7 8 9 แล้วก็ 0 นะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ สูตร 24 คู่ชุดล่างนะครับ งวดวันที่ 1 ตุลา 67 นี้นะครับ ก็ลองมาดูมาประกบคู่เลยนะครับ มาประกบคู่เลยนะครับ เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ ฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขนะครับ ย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ลองมาลุ้นต่อนะครับ สูตร 24 คู่ชุดนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ ประกบคู่แล้วก็จะได้ 24 คู่ชุดล่างนะครับ มาประกบคู่เลยครับ เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ ไม่อยากให้คลิปมันยาวนะครับ ก็จะมี 5 นะครับ 5 1 แล้วก็ 5 2 แล้วก็ 5 3 แล้วก็จะมี 5 4 นะครับ แล้วก็จะมี 6 1 6 2 6 3 6 4 แล้วก็จะมี 7 1 7 2 7 3 นะครับ แล้วก็ 7 4 แล้วก็จะมี 8 1 8 2 8 3 แล้วก็ 8 4 นะครับ แล้วก็ 9 1 9 2 9 3 9 4 มี 01 02 03 04 ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมี 24 คู่ชุดนะครับ 24 คู่ชุดล่างนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 22 23 24 ก็ครบนะครับมี 24 คู่ชุดนะครับเห็นไหมครับ สูตร 24 คู่ชุดล่างนะครับ หลัก 10 ก็มี 6 ตัว หลักหน่วยก็มี 4 ตัวนะครับ เดี๋ยวใกล้วันเวลาผมก็จะเอาเด่นมาตัดให้อีกทีหนึ่งนะครับ พร้อมสรุปให้เลยนะครับ สูตร 24 คู่ชุดล่างนี้นะครับ ก็ ทำ เหมือนทุกงวดนะครับ มาสรุปให้นะครับ ใกล้วันเวลานะครับ จะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะใช้เด่นมาตัดให้นะครับ ภายใน 24 คู่ชุดนี้ให้นะครับ ว่างวดนี้จะได้กี่ชุดกันนะครับ ผมจะใช้เด่นมาตัดให้นะครับ ภายใน 24 คู่ชุดนี้ให้นะครับ ก็คาดหวังว่า น่าจะมีโอกาส ได้ลุ้นนะครับ งวดวันที่ 1 ตุลา 67 นี้นะครับ คาดหวังนะครับว่าจะมีชุดใดชุดหนึ่งนะครับ ที่จะ เห็นนะครับภายใน 24 คู่ชุดนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่อง นี้เลยนะครับ ช่องไทยพารวยนะครับ งวดวันที่ 1 ตุลา 67 นี้นะครับ ก็หลักหน่วยก็จะมี 1 2 3 4 นะครับ หลัก 10 ก็จะมี 5 6 7 8 9 0 มาประกบคู่แล้วก็จะได้อยู่ประมาณนี้ครับ 24 คู่ชุดล่างนะครับ ถ้าไหนชื่นชอบเลข 5 เป็นหลัก 10 ก็ลองไปติดดูนะครับ 51 52 53 54 นะครับ ถ้าไหนชื่นชอบเลข 6 เป็นหลัก 10 ก็จะมี 61 62 63 แล้วก็ 64 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็แถวละ 4 ชุดนะครับ ท่านไหนชอบเลข 7 ก็มี 71 72 73 74 นะครับ ท่านไหนชอบเลข 8 เป็นหลัก 10 ก็จะมี 81 82 83 84 นะครับ ถ้าไหนชื่นชอบเลข 9 มาเป็นหลัก 10 ก็จะมี 91 92 นะครับ แล้วก็ 93 94 นะครับ ชื่นชอบเลข 0 เป็นหลัก 10 ก็จะมี 01 02 03 04 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะมี 24 คู่ชุดล่างนะครับ ก็ลองไปลุ้นดูนะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปลุ้นดู นะครับ 24 คู่ชุดนะครับ ก็หาเด่นมาตัดเองก็ได้นะครับ ภายใน 24 คู่ชุดนี้นะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ เดี๋ยวใกล้วันเวลา ตัวเลขจะออกนะครับ ผมก็จะเอาเด่นมาตัดให้นะครับ พร้อมสรุปให้เลยนะครับ สูตร 24 คู่ชุดล่างนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่มานี้ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ทางช่องไทยพารวยนะครับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆและสมาชิกไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ